ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน ขอนำเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมบ้านหลังเรียนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดกิจกรรม ซี เอ็ม ซี จินตนาการ และเล่นเกม เอ ไอ สุดหรรษาภายใต้โครงการสัปดาห์รักการอ่าน และการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายโรงเรียนบ้านโคกสูง จำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบเจ็ด คน วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมบ้านหลังเรียนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดภายใต้โครงการสัปดาห์รักการอ่าน และการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปแสงแห่งวิทยาศาสตร์ และกิจกรรม เอ ไอ สุดหรรษาให้กับกลุ่มนักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงยืน วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมบ้านหลังเรียนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดภายใต้โครงการสัปดาห์รักการอ่าน และการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปพัดเพลินเติมจินตนาการ และกิจกรรม เอ ไอ สุดหรรษา วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมบ้านหลังเรียนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดภายใต้โครงการสัปดาห์รักการอ่าน และการเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปพัดเพลินเติมจินตนาการ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่รถโมบาย และกิจกรรม เอ ไอ สุดหรรษาให้กับกลุ่มนักเรียนโรงเรียนบ้านโนน งิ้ว จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดกิจกรรมอ่านผ่านพัด ณ ตลาดนัดเก้าตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดให้แก่นักศึกษาสกร จัดกิจกรรมเวิร์กช็อป โคมไฟบอกต่อ และกิจกรรมพัดเพลินณห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อยกระดับขีดความสามารถของบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความพร้อมในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่มีคุณภาพสอดคล้องกับทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมโครงการมหกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรมโครงงาน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ กิจกรรม Show and Share นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ กิจกรรม หนึ่งครู หนึ่งนักศึกษา หนึ่งอาชีพ และกิจกรรม CY Challenge Show ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จัดโครงการค่ายประวัติศาสตร์ชาติไทย และลูกเสือจิตอาสาส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีจักรพันธ์พาที รองสารวัตรสายงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเชียงยืน ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรร่วมถ่ายทอด องค์ความรู้ประสบการณ์ และจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการทุกคน วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการสกรระดับอำเภอเชียงยืน พัฒนาคุณธรรมนำชีวิต โดยมีกิจกรรมทอดเทียนสามัคคีในห้วงเข้าพรรษา ทำโรงทานน้ำดื่มสมุนไพรและก๋วยจั๊บ ณ วัดป่าทับม้า ตำบลนาทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินโครงการติวก่อนสอบ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับนักศึกษาระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบ Digital Testing ณ สนามสอบโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม งานภารกิจอื่นๆ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน ได้เข้ารับการประเมินสกรระดับตำบลดีเด่น บ้านหนังสือชุมชนดีเด่น ห้องสมุดประชาชนดีเด่น อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านดีเด่น และศูนย์การเรียนรู้ Smart Learning Space ณ พื้นที่ตำบลนาทอง ตำบลเสือเฒ่า ตำบลเชียงยืน และห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ แปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนสิงหาคม ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคโนโลยีเอเชียแปซิฟิก ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืน เรื่องขอถอนสภาพและขออนุญาตใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐมาตรา แปด มาตรา เก้า และมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร ระดับตำบลนาทอง ได้เป็นตัวแทนระดับอำเภอเชียงยืน เข้ารับการประเมินคัดเลือกหมู่บ้าน แห่งการเรียนรู้สู่ความยั่งยืน โดยใช้ชุมชนเป็นฐานณบ้านแบกสามัคคี หมู่ที่ แปด ตำบลนาทอง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ร่วมต้อนรับคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจติดตาม และประเมินผลโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ณ วัดกลางเชียงยืน ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินสกรระดับตำบลดีเด่นบ้าน หนังสือชุมชนดีเด่น ห้องสมุดประชาชนดีเด่น อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านดีเด่น และศูนย์การเรียนรู้ Smart Learning Space ณ สกรระดับตำบลยางน้อยบ้านหนังสือชุมชนบ้านน้ำจ้อย สกรระดับตำบลโพนงาม ห้องสมุดประชาชนอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการประชุมประจำเดือน เพื่อเป็นการติดตามผลการดำเนินงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย และวางแผนการดำเนินงาน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานในครั้งถัดไป ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกอาคารหอประชุมอำเภอเชียงยืน ณ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมพิธีเปิดงานวันสถาปนา หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคาม และร่วมกิจกรรมการฟ้อนรำ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคาม ณ บริเวณวงเวียนหอนาฬิกา ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้ารับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดมหาสารคาม สกรระดับอำเภอเชียงยืนขอจบการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ